เมื่อเคลื่อนไหว นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 156 ปิดฉากโชคลาภ หลังจากที่จัดการศัตรูที่แข็งแกร่งเหล่านี้อย่างวัตทอสโซรัสเร็กซ์และสเกลคอลเลอร์แล้ว ไม่ว่าฮวางซางและพรรคพวกหรือด้านเรือนจำ ก็ล้วนแล้วแต่ได้รับความกดดันโดยตรงทั้งนั้น อย่างน้อย ตั้งแต่วินาทีนี้พวกเขาก็สามารถต่อสู้ได้อย่างวางใจ ในด้านการป้องกันทั้งหมดของกำแพง ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีสัตว์ประหลาดน่ากลัวอะไรมาชนกำแพงได้อีก หลังจากนั้นก็พุ่งตรงเข้าไปในกองทัพซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เปิดฉากสังหารในทันที และในเวลาเดียวกัน ถึงแม้ว่าฮวางซางจะไม่ได้ฟื้นคืนพลังการต่อสู้กลับมาก็ตาม แต่เมื่อมีการป้องกันของหลิวซินและผู้มีพลังเหนือมนุษย์รวมทั้งการสู้ตายของผู้รอดชีวิตเหล่านี้ แนวป้องกันขั้นวิกฤตก็กลับมามีเสถียรภาพใหม่อีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ร่างกายของสเกลคอลเลอร์ที่ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กนำกลับมายังเรือนจำเพื่อแบ่งให้แก่เจ้าเด็กน้อยได้กินเลือดเนื้อของสเกลคอลเลอร์เพื่อฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บ หลังจากนั้นก็เข้าร่วมการต่อสู้ใหม่อีกครั้ง สถานการณ์ทางด้านเรือนจำก็ค่อยๆฟื้นกลับมาอีกครั้ง แน่นอนว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนี้แต่การล้มตายก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ยิ่งยืดเยื้อนานก็ยิ่งสูญเสีย ภายใต้การโจมตีอย่างไม่เกรงกลัวความตายของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์และซอมบี้เหล่านี้ ผู้รอดชีวิตที่โชคร้ายเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่ถูกสัตว์ประหลาดเหล่านั้นฉีกเนื้อหนังและกัดกิน จนสุดท้ายก็ตายอย่างน่าอนาถอยู่บนกำแพง สิ่งที่ยังดีก็คือ เนื่องจากการต่อสู้ในสนามนี้น่าเวทนามากเกินไป หากถูกซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์จับได้ก็จะถูกฆ่าตายโดยที่แทบจะไม่ได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดอะไรเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นความกังวลของฮวางซางและพรรคพวกว่าเซรุ่มไวรัสซอมบี้จะไม่พอก่อนหน้านั้นก็ไม่เกิดขึ้นมาอีก พวกเขาไม่มีเวลาในการกลายพันธุ์เลยด้วยซ้ำ และในเวลาเดียวกัน หลังจากที่เข้าต่อสู้เป็นระยะเวลายาวนาน เหล่าผู้รอดชีวิตมือใหม่ก็ได้รับการขัดเกลาด้วยเปลวกระสุนและโลหิตจนเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พวกเขาไม่เพียงแต่จะต่อกรกับสัตว์ประหลาดเหล่านี้ได้อย่างใจเย็นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเท่านั้น อีกทั้งทักษะการยิงปืนก็ยังแปรเปลี่ยนเป็นแม่นยำมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย จนกระทั่งการยิงจู่โจมในตอนนี้ก็เริ่มทำให้ประหยัดกระสุนมากกว่าการกราดยิงในช่วงแรกๆอยู่เป็นจำนวนมากด้วย เพราะในใจพวกเขาต่างรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่า สาเหตุส่วนหนึ่งที่พวกเขายังยืนหยัดต่อสู้มาจนถึงตอนนี้ก็คือ การพึ่งพาอาวุธในมือของพวกเขา ถ้ากระสุนหมดลง อาวุธในมือของพวกเขาก็คงจะไร้ประโยชน์ ถึงตอนนั้น แม้ว่าควางซางและพรรคพวกจะแข็งแกร่งมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถต้านทานการบุกโจมตีของซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เหล่านี้ได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเพื่อตัวของพวกเขาเอง พวกเขาจำเป็นต้องใช้ความฉลาดเข้าต่อสู้ เพื่อรักษาชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ การเติบโตอย่างรวดเร็วของผู้รอดชีวิตเหล่านี้ ได้ช่วยแบ่งเบาภาระความกดดันให้แก่ฮวางซางและพรรคพวกไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีความช่วยเหลือของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็ก ที่ยังสามารถต่อสู้อย่างแข็งแกร่งด้วยมือข้างเดียวอีกด้วย ในที่สุดฮวางซางและพรรคพวกก็ควบคุมสถานการณ์ทางด้านเรือนจำให้กลับมาคงที่ได้ หลังจากนั้น สงครามที่ยืดเยื้อไปมาและการบริโภคกระสุนอย่างรุนแรงนี้ ก็เริ่มเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้ว แต่หลังจากที่เข้าสู่ช่วงเวลาที่ราบรื่นแล้วนั้น สีท้องฟ้าที่ดูอึมครึมก็ค่อยๆเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสว่างไสวมากขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหลังจากที่เข้าสู่ช่วงเวลาที่ราบรื่น จนส่งผลให้กลิ่นอายของโลหิตแห่งวิญญาณบนตัวของควางซางและพรรคพวกค่อยๆจางลง หรือเป็นเพราะซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ภายในระยะทาง 15 กิโลเมตร ที่ล้วนแล้วแต่ถูกควางซางและพรรคพวกฆ่าตายจนหมดสิ้น หลังจากที่ต้องต่อสู้กันมาใกล้จะถึง1วันกับ1คืนก็ตาม แต่หลังจากที่ท้องฟ้าสว่างขึ้น ถึงแม้ว่าจะยังคงมีซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์จำนวนไม่น้อยทะลักมาทางเรือนจำจากทั่วสารทิศอยู่ก็ตาม แต่จำนวนและความหนาแน่น กลับเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง ห่างไกลจากในช่วงแรกๆทีเดียว ในที่สุด หลังจากที่ต้องต่อสู้ในสงครามนองเลือดมายาวนานกว่า 22 ชั่วโมงเต็ม ซอมบี้ตัวสุดท้ายก็ล้มลงไปกองอยู่ในซากศพดังภูเขา เลือดดังมหาสมุทรด้านนอกของเรือนจำในที่สุด จากนั้นป่าไม้บริเวณรอบๆด้าน ก็กลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง และไม่มีศัตรูหน้าไหนทะลักเข้ามาอีก แม้กระทั่งไซโครวอลเจอร์ที่บินอยู่บนท้องฟ้าเหล่านั้น ก็ถูกฆ่าตายดับอนาถกลางอากาศทำให้ท้องฟ้ากลับมาสว่างไสวอีกครั้ง ในช่วงเวลานี้ ความโหดร้ายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ของสนามนี้ และเป็นสงครามนองเลือดที่ยากจะลืมเลือนก็สิ้นสุดลง เราชนะแล้ว เมื่อเห็นภาพนี้ ควางซางที่พลังฟื้นคืนกลับมาส่วนหนึ่งก็อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ ก่อนจะชูปืนที่อยู่ในมือตะโกนโห่ร้องด้วยความดีใจ ชนะแล้วเราชนะแล้ว <laughs> เรารอดแล้ว เย้ยเราชนะแล้วเว้ย โอ้เราโคตรสุดยอดไปเลย อายุหมื่นปีอายุหมื่นปี เมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องนี้ของฮวางซาง ผู้รอดชีวิตที่ต่อสู้จนแทบจะเป็นเหน็บชาเหล่านี้ก็ค่อยๆได้สติกลับมา หลังจากนั้นใบหน้าและแววตาก็ระเบิดราศีที่ไม่มีในตอนแรกออกมาแล้วโห่ร้องพร้อมกับฮวางซางในเวลาเดียวกัน หลังจากที่ผ่านสงครามนี้ พวกเขาไม่เพียงแต่จะชนะตัวเองแล้วเท่านั้น อีกทั้งก็ยังทำให้ตัวเองเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกด้วย อย่างน้อยหลังจากวันนี้ พวกเขาก็ไม่ได้เป็นมือใหม่ที่ฉี่ราดตอนพบเจอกับซอมบี้อีกแล้ว และบางกลุ่มก็กล้าที่จะจับอาวุธฆ่าสัตว์ประหลาดและกลุ่มของซอมบี้ที่น่ากลัวเหล่านี้ได้ แม่งเอ้ยเล่นเอาซะเหนื่อย ตอนที่ฉันโดนเหล่าทหารไล่ฆ่าในซีเรีย ยังไม่ได้กินแรงมากขนาดนี้เลย และในเวลาเดียวกัน ตัวลัวก็อดที่จะทิ้งปืนกลในมือแล้วนั่งลงบนกำแพงก่อนถอนหายใจยาวๆออกมาไม่ได้การต่อสู้ในครั้งนี้เขาเองก็สูญเสียพลังมหาศาลไปมากเช่นกัน ไม่เพียงแต่ออกคำสั่งและฝึกซ้อมมือใหม่เหล่านี้แล้วเท่านั้น อีกทั้งยังต้องดับเพลิงทั้ง4ด้านของกำแพงอีกด้วย และหลังจากนั้นก็ยังต้องโต้กลับคลื่นสะเทือนของสเกลคอลเลอร์ด้วย ดังนั้น ถึงแม้ว่าหลังจากที่เขาทำการปลดล็อกยีนขั้น2จนทำให้ร่างกายของเขาแปรเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็ตาม แต่ในช่วงเวลานี้ก็ยังสัมผัสได้ถึงความอ่อนล้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดจนแทบจะอดใจนอนไม่ไหว บัดซบแล้ว แต่ในตอนนั้นเอง หลิวซินที่อยู่ด้านข้างก็ตบหัวและร้องตะโกนออกมาด้วยความตกใจ พวกนายมีใครเห็นหลี่เจอเลยบ้างไหม เนื่องจากก่อนหน้านั้นในตอนที่หลี่เจอเล่ยถูกไซโครวอลเจอร์จับตัวไป ทุกคนก็ยังได้รับผลกระทบของพลังเหนือมนุษย์ราชาแห่งความดูหมิ่น ดังนั้นทุกคนจึงละเลยเรื่องนี้ไปโดยจิตใต้สำนึก แต่เมื่อผ่านสงครามที่เลวร้ายไปจนมาถึงจุดสิ้นสุดของสงคราม หลิวซินก็เพิ่งจะนึกออกเรื่องที่หลี่เจอเล่ยถูกไซโครวอลเจอร์จับตัวไปได้ ฉันจำได้ว่าดูเหมือนเขาจะถูกไซโครวอลเจอร์ฉีกกินกลางอากาศไปแล้ว ตอนนั้นฉันได้รับผลกระทบจากพลังเหนือมนุษย์ของเขา ยังรู้สึกฟินไม่หายเลย เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวซิน ไปหลี่หมิงอยู่ก็ลูบหัวของตัวเองแล้วพูดขึ้นว่า แต่ตอนที่ไซโครวอลเจอร์กลืนกินหลีเจอเล่ยเข้าไป ก็เหมือนเคลื่อนไหวได้ช้าลง ราวกับกินพิษเข้าไป ส่งผลให้มันร่วงหล่นลงไปบนพื้นดิน สงครามหลังจากนั้นก็รุนแรงขึ้น ฉันเองก็จำไม่ได้แล้ว ตายแน่ เมื่อได้ยินคำพูดของไปหลี่หมิงอยู่ แววตาของควางซางก็แปรเปลี่ยนไปในทันที ได้จับได้ไหมว่าไซโครวอลเจอร์เหล่านั้นร่วงหล่นลงมาที่ไหน ที่นั่น ไปหลี่หมิงอยู่ยืนขึ้น แล้วชี้ไปยังซากศพที่สะสมขึ้นมาเป็นดั่งภูเขา มหาสมุทรนองเลือดจำนวนมากที่อยู่ไม่ไกลนัก ฉันมั่นใจว่าตอนนั้นเจ้าไซโครวอลเจอร์เหล่านั้นร่วงลงไปตรงนั้น ไปช่วยเร็ว เมื่อแน่ใจตำแหน่งแล้ว ควางซางก็รีบกระโดดลงจากกำแพงทันที หลังจากนั้นก็พุ่งตรงไปยังสนามที่เต็มไปด้วยซากศพ เลือด ซากปรักหักพัง ทั่วทุกมุมอย่างรวดเร็ว และเริ่มหาตำแหน่งที่หลี่เจอเล่ยร่วงลงมา แต่เนื่องจากซากศพที่นี่มีมากเกินไปจริงๆ อีกทั้งพื้นที่ตรงนี้ก็ยังมีการตายของไซโครวอลเจอร์เป็นจำนวนไม่น้อยด้วย ดังนั้นการค้นหาของควางซางจึงไม่ต่างจากการงมเข็มในมหาสมุทรเท่าไหร่นัก หลังจากที่พยายามอยู่นาน สุดท้ายก็หาไม่เจอแม้แต่ซากของหลี่เจอเล่ยแม้สักนิดเดียว โฮสใช้วิชาเบิกเนตร แต่ในตอนนั้นเอง เสียงของระบบก็ดังขึ้นมาในหัวสมองของฮวางซางอย่างฉับพลัน ใช่แล้ว เมื่อได้ยินเสียงของระบบ ฮวางซางจึงได้สติขึ้นมาทันใด หลังจากนั้นก็ใช้พลังทั้งหมด แล้วเปล่งเนตรแห่งความเป็นความตายหยินหยางออกมา ในชั่วพริบตาเดียว สงครามที่เต็มไปด้วยซากศพทุกมุมทุกที่ที่อยู่ตรงหน้าของฮวางซางเหล่านี้ก็ค่อยๆโปร่งใสขึ้นมา ในที่สุดเขาก็เห็นพลังชีวิตอ่อนๆท่ามกลางซากศพที่หนักอึ้งเหล่านั้น หาเจอแล้ว วินาทีต่อจากนั้น รูม่านตาของฮวางซางก็หดลง แล้วกระโดดพุ่งไปข้างหน้า หลังจากนั้นก็พุ่งตรงไปยังด้านหน้าของซากศพ แล้วเริ่มขุดอย่างรวดเร็วทันที พลังของฮวางซางนั้นมหาศาลมาก ถึงแม้ว่าซากศพเหล่านี้จะกองสูงเท่าภูเขา แต่กลับไม่เป็นอุปสรรคแก่ฮวางซางแต่อย่างใด ดังนั้นไม่นาน เขาก็ขุดซากศพของเจ้าไซโครวอลเจอร์ที่ไม่เป็นรูปเป็นร่างออกมาจากซากศพเหล่านั้น แล้วรีบกรีดซากศพเหล่านั้นอย่างรวดเร็วทันที แต่หลังจากที่กรีดซากศพเหล่านี้แล้ว เศษทรายสีเหลืองเล็กๆก็ทะลักออกมาจากซากศพเหล่านี้ จากนั้นก็ก่อตัวขึ้นมาอย่างช้าๆ สุดท้ายก็แปรเปลี่ยนเป็นทารก ที่ดูไม่ใหญ่ไปกว่าเจ้าเด็กน้อยของฮวางซางขึ้นมาตรงหน้าของฮวางซาง ลีเจอเลย เมื่อเห็นทรายสีเหลืองแปรเปลี่ยนเป็นทารก แววตาของฮวางซางก็แข็งทื่อขึ้นมาทันใด หลังจากนั้นก็ถามขึ้นด้วยความสงสัย ฉันเอง เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง ใบหน้าละอ่อนของเด็กทารกคนนั้นก็ปรากฏสีหน้าอย่างจนปัญญาออกมาทันที หลังจากนั้นก็พูดขึ้นมาอย่างไม่สบอารมณ์ว่า ร่างซ้ายของฉันสูญเสียไปเป็นจำนวนมากอย่างร้ายแรง จึงทำให้รวมตัวขึ้นมาเป็นร่างบ้าๆแบบเนี้ย เมื่อพูดถึงตรงนี้หลี่เจอเล่ยก็อดที่จะพูดขึ้นอีกครั้งไม่ได้ว่า ฉันไม่สนน่ะ พวกนายต้องหาทางเอาเจ้าสิ่งที่เรียกว่าแกนพลังมาให้ฉันวิวัฒนาการไปอีกขั้นให้ได้ด้วย ไม่อย่างนั้นก็รู้ไว้เลยว่าฉันต้องใช้เวลานานมากในการฟื้นกลับมาสภาพก่อนหน้านั้น ถึงแม้ว่าร่างกายทรายของเขาจะแข็งแกร่งมากก็ตาม และก็ร่างกายก็ยังไม่ตายอย่างแท้จริง แต่ทุกครั้งที่ถูกศัตรูกลืนกินหรือทำลาย ร่างกายของเขาจะสูญเสียไปส่วนหนึ่ง ถ้าไม่สามารถซ่อมแซมได้ทันเวลา เขาก็จะยิ่งแปรเปลี่ยนเป็นเล็กลงมากเรื่อยๆ จนกระทั่งสูญเสียไปจำนวนมาก ก็จะไม่สามารถก่อตัวขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่าง และสิ้นสุดลงในทันที และเนื่องจากเป็นเช่นนี้ เขาในเวลานี้จึงได้อ่อนแอลงถึงขีดสุด และจำเป็นต้องได้แกนพลังมาเติมเต็มพลังเหนือมนุษย์ของเขาอย่างเร่งด่วน เพื่อทำให้ตัวเองฟื้นกลับมา วางใจเถอะ ถึงแม้ครั้งนี้เราจะสู้กันอย่างยากลำบากก็ตาม แต่ก็ยังได้รับรางวัลอยู่นะ เมื่อได้ยินคำพูดของหลี่เจอเล่ยฮวางซางกลับยิ้มออกมา ครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะได้แกนพลังของนายมาแล้วเท่านั้น ฉันคิดว่าแกนพลังที่จำเป็นต้องใช้ในการวิวัฒนาการของจูเก๋อโยหลงก็น่าจะมากพอด้วย ถึงแม้ว่าสงครามในครั้งนี้จะยืนหยัดมาเป็นระยะเวลา1 วัน 1 คืน อีกทั้งไม่เพียงแต่จะทำให้ผู้รอดชีวิตเหล่านั้นล้มตายอย่างน่าอนาถแล้ว จนกระทั่งฮวางซางและพรรคพวกก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วก็ตาม แต่ยิ่งความเสี่ยงมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นเท่านั้น หลังจากได้รับชัยชนะจากสงครามในครั้งนี้แล้วฮวางซางและพรรคพวกก็ได้รับรางวัลที่เฟื่องฟูมาก เพราะสงครามนี้ได้ดึงดูดซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เข้ามาเป็นจำนวนมาก ดังนั้นในเวลานี้ หลังจากที่ซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เหล่านี้ถูกพวกเขาฆ่าตายไปแล้ว ซากศพและแกนพลังภายในร่างกายของพวกมัน ก็จะถูกทิ้งไว้อยู่ในสงครามแห่งนี้ ในระหว่างที่ฮวางซางใช้วิชาเบิกเนตรหาหลี่เจอเล่ยเมื่อสักครู่ เขาก็พบกับเศษซากของแกนพลังไม่ต่ำกว่า 5 ชิ้น ถ้าจัดการเก็บกวาดซากศพทั้งสนามนี้ จำนวนแกนพลังก็น่าจะมากขึ้นอย่างแน่นอน สรุปก็คือ ครั้งนี้พวกเขาได้รับโชคลาภแล้ว